ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
อ้าวพี่พงษ์เองสวัสดีครับ
วันนี้
นี่เป็นอะไรพี่วันนี้ทำไมดูหน้าเครียดๆเนี่ยฮะ
จะเครียดหรือว่าจะดีใจดีวะ
เอามีเรื่องอะไรเล่ามาสิพี่
เมื่อตอนขามาเนี่ย
ฮะ
ฉันขับรถมารับผู้หญิงสวยๆขึ้นมาบนรถคนหนึ่ง
อันแน่กิ๊กละสิ
กิ๊กไม่กิ๊กไม่รู้เขาบอกว่าฉันหล่อฉันนี่อยากขี้เหร่จริงเลย
โอ้ยตกลงแล้วเครียดเรื่องความหล่อใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ระหว่างที่ขับมาเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเกิดเป็นลม
อ้าวยังไงอะ
ก็เป็นลมบนรถฉันฉันก็เลยขับพาไปส่งโรงพยาบาล
เฮ้ยแล้วไงต่อ
นั่งเฝ้าอยู่พักหนึ่งสักพักหมอเดินออกมาจับมือฉันแล้วบอกผมขอแสดงความยินดีด้วยเมียคุณท้องแล้วคุณกำลังจะได้ลูกผู้ชาย
เฮ้ยก็ดีสิพี่แบบเนี้ยอยู่ๆพี่ก็ได้ทั้งเมียและลูก
จะบ้าเหรอฉันก็ปฏิเสธหมอไปคุณหมอครับผมไม่ใช่พ่อของเด็กในท้อง
อ้าวแล้วยังไงต่อ
คุณหมอช่วยผมหน่อยนะครับตรวจ DNA เลย
ฮะ
หมอบอกว่าฉันเนี่ยเป็นหมันตั้งแต่กำเนิดแล้ว
เอาคราวนี้ก็ยิ่งดีใหญ่สิพี่ในเมื่อผลตรวจออกมาแบบเนี้ยแสดงว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกพี่เพราะพี่เป็นหมัน
ใช่ฉันน่ะเป็นหมัน แต่ฉันแปลกใจลูกฉัน3 คนที่อยู่กับเมียฉันที่บ้านเนี่ย ลูกใครวะ
เออใช่พี่แล้วลูกใครวะในเมื่อพี่เป็นหมันแล้วเมียพี่ท้องได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิแต่เมียฉันเนี่ยชอบหยอกลูกฉันนะเอามือลูบหัวแล้วบอกว่าไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมา
เฮ้ยชัดเลยพี่ถ้างั้นอ่ะหมาแน่ๆใช่
หมาเหรอ นี่ทำไมไม่ลองแมวก่อนวะ
เซ็งเลยกู